พาพี่น้องมาอู้เห็ดปวกฟานตัวครับเนี่ย อู้พี่ เล่นเหมือนตัวเนี่ย คุณนะ โอ้จิ้มมันเลยครับ <laughs> หมูใหญ่เติบด้วยครับนะเบิ้งคน โอ้ดอกไหม ช่วงนี้ก็ยังเก็บเห็ดกออยู่นะครับช่วงนี้ ดอกงามๆเลยอีกแล้วครับ ดอกงามๆเลย โอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาเลาะโคกครับ มื้อนี้เฮามาโคกโค้ง44เด้อครับมื้อนี้มาเบิ่งเห็ดดอกแรกเฮาครับโอ้ยางงามเลยครับเห็ดกองาม มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่22กันยายนพ.ศ. 2567ครับ ช่วงนี้ก็ยังเก็บเห็ดกออยู่เด้อครับช่วงนี้ ดอกงามๆเลย เห็ดนาแลครับ ครับผลงานตอนนี้เนาะนี่ละซ้ำนี่แหละครับเห็ดก่อเห็ดนาแล เห็ดก่อเข่าครับ สามดอกงามๆเลย เห็ดถ่านครับดอกหนึ่งอยู่ใต้ก้อนหิน เห็ดก่อเข่าครับ เห็ดถ่านเลือดอีกดอกหนึ่ง ตูมน้อยๆครับ เขาก็เก็บเห็ดหน้าขาวมาหลายเติบครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะนะครับ ดอกงามๆอยู่ เห็ดตะไคร้ครับ ตูมน้อยๆ มันเห็ดหยังล่ะครับเนี่ย พาพี่น้องมา โอ้ เห็ดปลวกฟานตัวครับเนี่ย โอ้ พี่ แม่นหมดตัวเนี่ย พุ้นน่ะ อีกบ่ โอ้ พี่ โอ้ หมู่บักใหญ่เลยครับบ่เนี่ย โอ้ เก็บ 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 พี่ ใต้ขอนพี่อีก โอ้ คักแล้วครับบ่เนี่ย เก็บ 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 เปลี่ยนมีดอีกแล้วครับ <laughs> มีด เอา จิ้มบ่ถึงหรอก เดี๋ยว เปลี่ยนมีดใหม่ก่อนเนาะครับเนาะ
ว้าว
มาแล้วครับ มีดจิ้มของเฮา เอา จิ้มอันพี่ก่อน ถืกฝน เน่าก็มีครับเนี่ย เอาบ่ได้ ฝนตกใส่หลาย เปื่อยครับ ฝนก็คือสิตกนี่แหละครับเนี่ย มีพี่น้องบางคนว่า โอ้ เจ้าคือเสกเม็ดได้ เจ้าคือบ่เสกเห็ดให้เต็มกะต่าเจ้าโลดซั่น โอ้ กะคันเห็ดเสกกะย้านมันบ่แซ่บคือเห็ดเกิดเองเนาะครับเนาะ <laughs> คือคำผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นไปดักนกขุม เพิ่นว่า โอ้ นกขุมบ้านเพิ่นนี่บักอย่างหลายเลยครับ ก่อนสิดักนี่ต้องได้เอามือกวาดนกขุมออกก่อนครับ เพราะว่านกขุมมันหลายๆ มันสิของซิง เอามือกวาดนกขุมออกแล้ว จั่งห่างซิงได้ครับ ห่างซิงได้แล้ว ก็เอาแต่ตัวที่มันติดซิงล่ะครับ บางคนก็สิถามว่า เอ้า เอามือกวาดออกเฮ็ดหยัง คือบ่จับใส่ถุงมาบ้านโลด บ่ต้องดักยากต่อซิงน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยว่า ไอ้ซุ้มนั่นมันสิบ่แซ่บคือซุ้มมันถืกซิงว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> อันนี้แม่นบ่ล่ะครับ เห็ดก็สิบ่ทำนองเดียวกันบ่เนาะ เสกมีดได้คือบ่เสกเห็ดซั่น ผมก็ย้านมันบ่แซ่บคือนกขุมผู้เฒ่าล่ะเนาะครับเนาะ <laughs> ขำๆเด้อครับ อย่าไปซีเรียสกับคำเว้าคนเฮา พอได้หัว พอได้ยิ้มไปซั่นล่ะเนาะครับเนาะ เว้าก็ไปซั่นล่ะ เว้านัวหัวม่วนกันไป นี่ครับ เห็ดปวกฟานเฮางามๆเลย โอ้ เป็นจังใดล่ะดอกนี่ ก็ยากไปหนา โอ้ มันอยู่ใต้ไม้ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บทางพู้นนี่ครับพุ้น สองสามดอกนะ อยู่ใต้ขอนไม้ปะครับ ข้ามขอนมาฟังสิ โอ้ เดี๋ยวครับ เอาหมู่นี้ก่อนเนาะ นะครับ เปื่อยครับ ฝนตกใส่หลาย เปื่อย เอาบ่ได้ โอ้ จิ้มมันเลยครับ <laughs> หมู่ใหญ่เติบอยู่เนี่ย ได้แกงใหญ่พุ้นล่ะครับ ครับ ถึงจะบานแต่ก็สวยอยู่เด้พุ่น นี่บานงะๆ น้อยๆ ครับ อย่างงามเลย โอ้ ขาไหมครับ <laughs> งามๆ เลย เออ อันนี้เปื่อยละ บ่เอา โอ้ ได้กินแกงเห็ดปวกแซ่บๆ แล้วบัดนี้ครับ ดอกนี่ทางไหนครับ เบิ่งทางพี้ครับนี่ นี่งามเมิดตัวนี้ เนี่ย โอ้ นี่เปื่อยแล้ว ขามันก็เอาโลดเนาะครับเห็ดปวกเนี่ยแซ่บ ขาซื่อๆก็แซ่บ ขาแข็งๆงามๆอยู่ ครับแม่นหมดแล้วนี่ เอาไหม โดนฝนสิตกมาอีกดิ เสียงฟ้าฮ้องอีกแล้ว เดี๋ยว หาซองมาอีกก่อนนะครับเนาะ หามีอีกเดี๋ยวหาซองมาอีกก่อน โอ้ดอกไหมครับเบิ้ง ยางงามเลยว่ะ หมูใหญ่เติบด้วยครับนะเบิ้งก่อนโอ้ดอกไหม <laughs> สวรรค์ครับนี่ได้แกงแท้ๆละมื้อนี่แซ่บๆละครับ มาเด้อกินเห็ดปวกนำกันครับ เจ้า ฝนตกแล้วครับเมือง ฝนตกแล้วเดี๋ยวหาหมองหลบฝนก่อน โอ้ ฝนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ตายตายตายมองได้เนาะบาด <laughs> หาหมองหลบฝนก่อนครับ โอ้ฝนจังไหนมาตกแห้งแท้ ตอนนี้เขาก็ได้หมองหลบฝนแล้วล่ะครับ เขามาหลบฝนแล้วถือว่าตกแห้งเติบอยู่ครับฝน ตกตลอดล่ะครับ ครับหมองหลบฝนเนาะเป็นหินยื่นออกมา นะครับ เราอยู่นั่งหลบฝนอยู่นี่แหละครับหมองนั่งเขา นะครับเขาก็อยู่นั่งอยู่นี่แหละนี่ก็ตาเห็ดเขา <laughs> ครับหลบฝนก่อนฝนหยุดจังว่ากันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันเป็นฝนพายุเนาะครับช่วงนี้ก็จักสิหยุดบ่หยุดนะครับ จังใดก็ลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิไปจังใดมาจังใดเนาะครับเนาะครับ ถือว่าตกแห้งอยู่ครับฝน เริ่มไหลแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับผม หลบฝนตั้งแต่เดิกพุ้นละครับ ตั้งแต่เช้าพุ้นละ ตั้งแต่มืดๆอยู่พุ้นน่ะ จนปานนี้ยังบ่ทันเซาตกอยู่ครับ ฝนก็ยังตกอยู่คือเก่าล่ะ คือสิหาเห็ดต่อบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าฝนมันเป็นฝนหน้าขาว เป็นฝนพายุเนาะครับ อาจจะตกบ่หยุดล่ะครับ ตกโปรยอยู่จั่งซี้ล่ะ อาจจะหมดมื้อล่ะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ตกมาทุกมื้อล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้อยากค่อนข้างที่จะหนักแน่กว่าทุกมื้ออยู่ มื้อนี้ก็ได้ จั่งใดก็มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็คือสิเก็บต่อบ่ได้ดอกครับ มาเบิ่งผลงานของเฮาเลย นี่ครับ สำหรับผลงานของเฮา เป็นเห็ดปวกฟานครับนี่ ช่วงสุดท้ายเฮา ช่วงแรกๆเฮาก็ได้เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เนาะครับเนาะ นี่เห็ดก่อแดงใหญ่ ดอกตูมดอกใหญ่ ดอกหยังก็มีอยู่ครับนี่ เห็ดก่อแดงใหญ่ก็ดอกงามๆอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ แล้วก็มาได้เห็ดหน้าขาวนะครับ เก็บเห็ดหน้าขาวขึ้นมานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเฮาก็มาได้เห็ดปวกฟานครับเนี่ย โอ้ ดอกงามอยู่ครับ ถึงบานก็บานงามเลยครับเนี่ย ฝนตกใส่มันก็เลยอยากบานเร็วเนาะ เห็ดก็ได้นะครับ บานงามอยู่ หมู่ใหญ่เติบอยู่ครับ สำหรับเห็ดปวกฟานหมู่นี่เนาะนะครับ ดอกงามๆอยู่ครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ไปต่อบ่ได้ครับ ก็เอาความหมานมาฝากพี่น้องเฮาแต่เพียงเท่านี้แหละเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง สวัสดีครับ ย่างกลับมาพ้อเห็ดก่อครับ ฝนก็ตก เห็ดก็พ้อครับ ขนาดย่างกลับเด้น่ะ พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกงามๆเลย พามาชมวิวทิวทัศน์ จุดชมวิว อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิครับ ในวันที่ฝนตกเนาะ ที่จริงจะเป็นทะเลหมอกขึ้นมาเหมือนได้ครับเนี่ย ทะเลหมอกกำลังสิมาครับนะ ปกติที่เป็นพืชหมดนี่เลย สิงามกว่านี้ครับ ครับ ทะเลหมอก จุดชมวิว ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปได้ครับ พักผ่อน พักรถ พักคนครับผม